มาครับเพื่อนๆครับ คนไหนกำลังมองหาครับธุรกิจพรบออนไลน์ครับก็ตอนนี้ผมเปิดรับ สมัครอยู่นะครับ ตอนนี้ตัวแทนขายพรบออนไลน์นะครับ ตอนนี้ให้ค่าคอมอยู่ที่ 33% นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆมาดูกันครับว่า 33% นี้จากค่าพรบเบี้ยพรบรถเก๋งครับอยู่ที่ 645.21 ครับ เพื่อนๆก็จะตกค่าคอมอยู่ที่ 198 นะครับ 198 บาทนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนคนไหนสนใจก็ลองทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผมเข้ามาได้นะครับ ส่วนรถกระบะนะครับรถกระบะปิกอัพนะครับ เบี้ยพรบอยู่ที่ 967 ครับ ก็จุด28ครับ ก็เพื่อนๆก็จะตกฉบับละ 297 ครับ297 บาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาครับ ก็ลองทักสอบถามรายละเอียดผมเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ ตอนนี้ผมเปิดตัวแทนขายพรบออนไลน์นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทักเข้ามานะครับ ตอนนี้ให้ค่าคอมอยู่ที่ 33%ครับ ไม่ขายฝันแน่นอนครับเพื่อนๆลองทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผมได้นะครับ ตัวนี้ฟรีทุกอย่างครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ แนะนำนะครับเพื่อนๆตัวนี้ไม่มีบังคับยอดครับไม่มีบังคับยอดนะครับ ตัวนี้ครับไม่มีการบังคับยอดทั้งใดทั้งสิ้นครับไม่มีรายปีไม่มีรายเดือนครับ ฟรีทุกอย่างครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักสอบถามรายละเอียดผมเพิ่มเติมผมเข้ามาได้ครับผมแล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ